แยกยากจากสายพันธุ์อื่นๆ ลักษณะของการติดเชื้อโอมิครอนเนี่ยจะแยกจากสายพันธุ์อัลฟาเบต้าแกมมาหรือเดลต้าเองเนี่ยได้ยาก
เป็นที่ชัดเจนนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับมีการแถลงข่าวออกมาว่าประเทศไทยของเราพบผู้ป่วยโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนคนแรกนะครับเป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติอเมริกันนะครับเดินทางมาจากสเปนผ่านระบบ Test to Go นะครับทำให้ไทยเป็นประเทศอันดับที่ 47 ของโลกที่พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนดังนั้นในการประชุมครม.วันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีจะรับทราบรายงานและเฝ้าระวังแล้วก็ต้องออกมาตรการมาคุมเข้มคาดว่าจะมีการหารือกันนะครับเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมทันทีที่มีการแพร่ระบาดมีแนวโน้มจะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแม้ว่าผู้ป่วยจะไม่มีอาการที่รุนแรงก็ตาม
ครับ อืม
ซึ่งขณะนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขออกยืนยันนะครับว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย
แยกยากจากสายพันธุ์อื่นๆลักษณะของการติดเชื้อโอมิครอนเนี่ยจะแยกจากสายพันธุ์อัลฟาเบต้า
ส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเป็นสายพันธุ์เดลต้า
ครับ
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 65.97% รองลงมาคือสายพันธุ์แอลฟา
แกมมาหรือเดลต้าเองเนี่ยได้ยากนะครับ แล้วก็ที่มีรายงานในต่างประเทศส่วนใหญ่ไม่ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะครับ
32.48% และสายพันธุ์เบต้า
และก็ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อ
1.54% นะครับ
ค่ะทีนี้มาดูกันผู้ชมว่าของเดิมล่าสุดมาเป็นเดลต้ากับที่เพิ่งเข้ามาคือโอมิครอนเนี่ยอาการของผู้ป่วยถ้าเกิดติดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ
โอมิ เพราะฉะนั้น ขณะนี้มาตรการที่ทางองค์การอนามัยโลกแนะนำ CDC ของอเมริกาแนะนำก็คือ มากที่สุด
ครับ
เขาพบว่าผู้ป่วยถ้าเป็นสายพันธุ์โอมิครอน
สำหรับประเทศไทยเราขณะนี้มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว
จะไม่ค่อยมีไข้คุณผู้ชม
9.5 ล้าน
รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย แต่ไม่สูญเสียการรับกลิ่นรับรสนะก็คือยังกินยังได้กลิ่นอะไรปกติหมดเลย
อืม ครับ
มีอาการปอดอักเสบข้อเสียก็คือมันแพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์อื่นมากกว่า 2 เท่า เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อได้สูงนะคะ ขณะที่ผู้ป่วยโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าที่ยึดครองหลายประเทศอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มักจะมีอาการปวดหัวมีไข้มีน้ำมูกเจ็บคอจะลักษณะเหมือนเป็นหวัดทั่วไปแล้วก็ไม่สูญเสียการรับกลิ่นรับรสเช่นกันนะคะส่วนระยะฟักตัวนะคะของเชื้อโควิดสายพันธุ์ต่างๆพบว่าสายพันธุ์อัลฟาและเบต้าเนี่ยเฉลี่ย 5-6 วัน
ครับ
ส่วนโอมิครอนเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งอาจจะประมาณสักเดือนหนึ่ง
ครับ
เราถึงจะได้ข้อมูลที่แน่ชัดนะคะตอนนี้ต้องรอก่อนส่วนผลต่อการต้านภูมิคุ้มกันในร่างกายเพราะว่าอัลฟาเนี่ยแทบไม่มีผลหรือผลน้อยมาก
อืม ครับ
ส่วนเบต้าและเดลต้ามีผลปานกลางค่ะ
ทีนี้ไปดูความเร็วกันหน่อยที่เขาว่ากันว่าโอมิครอนนี่มันเร็วกว่าตัวอื่นนี่มันเร็วขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชมถ้าเทียบกับสายพันธุ์เดิมอย่างอัลฟาเนี่ยเร็วกว่า 50-75% เร็วกว่าเบต้า 50% เร็วกว่าเดลต้า 60% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตดูนะฮะเท่ากับว่าโอมิครอนเนี่ยเร็วกว่าทุกสายพันธุ์
ครับ
ค่ะ
แต่ความรุนแรงอันนี้เดี๋ยวมาดูกัน
ต้องรอเนาะ
เพราะว่าค่าเฉลี่ยนะคุณผู้ชมฮะที่ผู้ป่วย1คนจะแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นอย่างอัลฟาอยู่ที่ 1.74 นะครับ อย่างเบต้าอยู่ที่ 1.1 อย่างแกมมาเนี่ย 2.6 และเดลต้านี่มันไปกระจายมากคือเพิ่มขึ้น
ครับ
0.08 แต่โอมิครอนตรงนี้เรายังไม่มีข้อมูลว่ามันรุนแรงแค่ไหนมันอาจจะมากขึ้นหรือมันอาจจะน้อยลงเดี๋ยวต้องรอผลการวิเคราะห์นะครับแต่ว่าทุกสายพันธุ์ถ้าเราไล่เรียงกันมาเนี่ย
ครับ
มันพัฒนาตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ค่ะ
นะมันก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ผู้เชี่ยวชาญเขายังมั่นใจว่าวัคซีนเอาโอมิครอนอยู่
ครับ
ค่ะ
ประสิทธิภาพของวัคซีนกันบ้างครับพบว่าวัคซีนไฟเซอร์ป้องกันเชื้อสายพันธุ์อัลฟาได้มากถึง 89.5% ป้องกันสายพันธุ์เบต้าได้ถึง 61% แล้วก็ป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ถึง 61% นะครับวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันป้องกันสายพันธุ์เบต้าได้ 27-57% วัคซีนแอสตราเซเนกาป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ 92% ณ ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะครับว่าวัคซีนชนิดใดยี่ห้อใดที่จะป้องกันเจ้าโอมิครอนได้
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขออกมาเปิดเผยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคนเสี่ยงสูงที่อยู่ใกล้ๆกับผู้ติดเชื้อโอมิครอนรายแรกที่เจอในบ้านเราเนี่ยเกือบ20 คน
ครับ
ค่ะ
วันนี้ผลออกมาติดโควิด1คนนะฮะแต่1คนนี้ต้องไปรอดูว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนและติดมาจากไหนตอนนี้กำลังเอาผลไปเช็คอยู่ว่าเป็นโอมิครอนหรือเปล่าหรือเป็นเดลต้าหรือเป็นอะไรนะครับตอนนี้คนคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่โรงแรมครับ
ครับ ครับ
ได้รับการรักษาตัวที่สถาบันบำราศนราดูรแล้วนะฮะต้องแยก2ประเด็นครับคุณสาธิตบอกแบบนี้ 1เขาอาจจะติดจากการเดินทางกลับบ้านที่อุบลราชธานีก็ได้ หรือ2ติดจากนักท่องเที่ยวต่างชาติสัญชาติอเมริกันคนนี้แหละคาดว่า 3-4 วันนี้จะรู้ผลว่าเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
เขาเป็นคนส่งอาหารให้กับ ฝรั่งคนนี้ นะครับแต่ว่าเขาเดินทางกลับไปที่อุบลด้วยเพราะนั้นก็ต้องสอบสวนก่อนว่าเขาติดเชื้อจากที่อุบล หรือติดเชื้อจากคนนี้ คนที่ติดเชื้อโอมิครอนคนนี้ก่อนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าจะเป็นคนอื่นที่มาจากประเทศที่นอกจากที่ประเทศเสี่ยงสูงเนี่ย ก็เป็นไปตามมาตรการที่ทั้ง3มาตรการ ที่เราประกาศไว้นะครับก็คือว่าถ้า63ประเทศมา Test and Go ก็ตามหลักเกณฑ์นั้นหรือทุกประเทศถ้ามาจากทุกประเทศที่เข้าไป sandbox ก็เป็นไปตามมาตรการ sandbox นะครับหรือถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องไป quarantine 14 วันเพราะนั้นก็ไม่ว่าจะเป็น มาจากประเทศไหนอย่างไรเนี่ย เป็นไปตามเงื่อนไข3หลักการนี้ เขาเป็น
คำถามต่อไปก็คือไทยของเราจะเอายังไงกันต่อนะครับคุณสาธิตใช้คำว่ายังคงต้องเข้มในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด -19 คือมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติที่สายพันธุ์มันจะสามารถแพร่กระจายได้เร็วขึ้น
ครับ
คือเราไม่สามารถป้องกันปิดกั้นได้แต่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดได้
ค่ะ ค่ะ
ก็วิธีการเดิมๆที่เราย้ำกันครับใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมล้างมือบ่อยๆ ถามต่อมาว่าเอ๊ะข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถ้าพบโอมิครอนปุ๊บต้องรายงานนายกทันที
อืม
คุณสาธิตบอกว่าณขณะนี้นายกทราบแล้วแต่นายกยังไม่ได้เรียกประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์โอมิครอนแต่อย่างใด
ครับ
ค่ะ
ถามต่อว่าภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คุณสาธิตบอกยังไม่จำเป็นต้องเสนอมาตรการถึงขั้นล็อกดาวน์บางส่วนนะครับ
ครับ
ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามมาตรการเดิมที่วางเอาไว้
อืม
เดี๋ยวคงจะมีความชัดเจนหลังจากประชุมครม.เสร็จสิ้นนะครับ
ใช่
ครับ
ไม่อยากให้ตื่นตระหนกกันแต่ว่าต้องตระหนักว่ามันติดง่ายขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นไม่ต้องถอดแมสเลยนะคะถ้าเกิดว่าไปข้างนอกอะไรเงี้ยต้องระวังให้มากล้างมือเว้นระยะห่างด้วยส่วนการรับมือของประเทศก็คงคล้ายๆกันแต่ละประเทศก็คือต้องพยายามหาเคสให้เจอและกักตัวแบบนี้ไม่ให้มันกระจายไปในวงกว้างนะคะ
ครับ อืม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ